สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ EP นี้เป็น EP ที่ 3 การเขียน print นะครับ การเขียน print ข้อมูลที่เก็บอยู่ในตัวแปรด้วยคำสั่ง print เนี่ย นะครับ เริ่มต้นเลยครับ เริ่มต้นนะ Ctrl A ลบออกครับ ใครที่เปิดตัวนี้อยู่ลบออกครับ ลบตัวนี้ด้วยก็ดีครับ เอามาใหม่ แล้วก็ พิมพ์คำสั่งครับ เช่น เราเขียนตัวแปร นะครับ เราเขียนตัวแปรครับ my name เท่ากับ นี่คือข้อความนะครับ สมชัย print นะครับ เท่ากับไม่ใช่สิ print ต้องวงเล็บนะครับ วงเล็บ เอาตัวแปรชื่อตัวแปรมาลงครับ สมชัยจะถูกเก็บไว้ในตัวนี้ครับ เก็บไว้ในตัวนี้นั้นเอาตัวนี้มา ลงตรงนี้มาแสดงตรงนี้ครับ เอาตัวนี้มาแสดงครับ ต่อไป my number เท่ากับ เลขอะไรล่ะ100ไหม แล้วแต่นะ ตัวเลขอะไรก็ได้ แล้วเราก็ print ครับ copy ครับ Ctrl C วางครับ เปลี่ยนข้างในเราเอาตัวนี้มาครับ100ถูกจัดเก็บไปที่ข้างหน้าด้านซ้ายครับ ถูกจัดเก็บในคำนี้ ไอ้คำนี้เนี่ยเราสร้างเองก็ได้ครับ แต่สร้างอะไรคำว่าอะไร เราต้องเอามาลงตรงนี้ครับ ให้มันเหมือนกันครับ ให้มันเหมือนกัน ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันครับ เราสร้างชื่อว่าอะไรต้องเอามาลงตรงนี้เหมือนกันเป๊ะเลยครับ เหมือนกันเป๊ะเลย งั้นถ้าไม่เหมือนอย่างเงี้ยมัน error แน่นอนครับ ถ้าไม่เหมือน error ไม่เกี่ยวกับตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นตัวที่นำไปจัดเก็บในตัวนี้ งั้นเราจะปริ้นเนี่ยเราจะไม่เอา100มานะครับ ไม่เอา100มานะ ไม่ใช่ ไม่ได้เอาฝั่งขวามาลงในวงเล็บนะครับ แต่เราจะเอาฝั่งซ้าย ฝั่งขวาเนี่ยถูกยัดเข้าไปในฝั่งซ้ายแล้ว ฝั่งซ้ายก็เอามาลงตรงนี้ครับ ต้องเหมือนกัน นะ ต้องเหมือนกัน เพราะว่าเราจะดึงค่าของตัวนี้ออกมาว่ามันคือค่าอะไร ในที่นี้เรามองเห็นอยู่ว่ามันเป็นค่า100 แต่เราไม่ได้พิมพ์100แค่นั้นเองนะครับ ตัวต่อไป ตัวแปรนะครับ ตัวแปรตัวนี้ถูกจัดเก็บไว้ในไม่ใช่คำนี้ถูกจัดเก็บไว้ในตัวแปรนี้ นะครับ ตัวแปรนี้ นะครับ อีกคำหนึ่ง ตัวเดียวได้ไหมอย่างนี้ข้อความนะเรียนไปมาแล้วไปแล้วนะครับ EP ที่2เนี่ยข้อความนะครับทีนี้เราจะมา print นะครับเมื่อกี้ตัดก่อนก็ได้ตัดตัวนี้ออกก่อนแล้วเราจะลอง print แค่คำนี้ก่อนนะครับไปที่ save ก่อน save นะครับ save นะครับ ไหนอ่ะ03เรื่องอะไรเอ่ย print นี่แหละเรื่อง print นะครับ แสดงข้อมูล ที่เก็บ ตัวแปรนะครับที่เก็บอยู่ในตัวแปร บันทึกไว้ก่อนครับนี่นะครับ เก็บไว้ในตัวแปรเสร็จแล้วเราก็เซฟแล้วต่อไปเราก็ไป stop ตัวเก่าออกครับไม่ได้เอาออกนะครับ ไม่ได้ออกตั้งแต่ EP 2แล้ว เราก็รันใหม่ครับ รันดูใหม่นี่มาแล้วเห็นไหมครับ เนี่ยคำนี้ โดนหรือเอาไปเก็บไว้ในตัวแปรตัวนี้ นะครับเราก็ดึงตัวแปรตัวนี้แหละมาดูว่า มันเป็นคำว่าอะไร อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ ฝั่งขวาถูกยัดเข้าไปในตัวแปรฝั่งซ้ายแล้วก็เอาตัวแปรมาแสดงครับนี่เอาตัวแปรมา แสดงครับ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ฝั่ง ขวาเนี่ยฝั่งขวาไม่ใช่ข้ามนะครับต้องตรงกันกับฝั่งขวานี่เท่ากับเนี่ยมันตัวเนี้ย ถูกนำไปเก็บไว้ในตัวแปรครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันครับถูกนำไปเก็บไว้ในตัวแปรชื่อนี้ นะครับทีนี้เราจะปริ้น2ตัวนี้ออกมาปริ้น2อย่างนี้ออกมาครับ ปริ้นว่าอะไร อาจจะเอา ตัวแปรมาลงเลยก็ได้ตัวแปรเนี่ย ตัวแปร นะครับ แบบนี้ครับ ตัวที่1ตัวที่2 copy มาครับ ได้ไหมลองดูครับ ลองดูนะ นี่มาแล้ว ตัวนี้ไม่มา ก็มาแล้วมาแล้วนี่ครับ นี่ครับลงกันกับตัวหนังสือนิดหนึ่งครับนี่มาแล้วครับนี่ตัวแรกนะครับตัวแรกมาแล้วตัวที่2 easy มาไหมมาแล้วครับ นี่คือ2อย่างนี้แต่ทีนี้เราอยากจะมีข้อความอยู่ข้างหน้าเช่น ชื่ออย่างเงี้ย หรือมีคำที่อยู่ข้างหน้าอีกที่นึงเราก็สามารถที่จะไปปริ้นครับ ข้อความข้างหน้าเช่น พิมพ์เป็นไทยก็ได้จะได้ง่ายครับ มีค่าเท่ากับเท่ากับนี่แหละมีค่าเท่ากับ แล้วก็วรรคนิดนึงครับ ตามด้วยเครื่องหมาย นี่ตัวนี้ครับ แล้วก็ตามด้วยจุลภาคครับ อย่าลืมนะ จุลภาคครับ นะอย่าลืมนะถ้ามีข้อความมา ข้อความอยู่ภายใต้คำว่า single quote หรือ double quote ก็ได้ แต่ตัวช่องนี้เราจะมีช่องวรรคให้ห่างกันนิดหนึ่งครับ ให้ห่างกันหนึ่งเคาะ นะครับ ตามด้วยจุลภาค บางคนลืมตัวเนี้ย บางคนลืมตัวนี้ตัวเดียวก็ error ครับ stop ครับ ไป run ใหม่ครับ เห็นไหมครับ มีค่าเท่ากับแล้วมันจะวรรคให้ครับ เนี่ยมันจะวรรคให้ มี2วรรคเพราะอะไร ตัวนี้หนึ่งครับที่เราไปวรรคมัน นะครับ มี2วรรคนะครับ นี่ครับ นี่มี2วรรคครับ2วรรคอยู่ตรงไหนเอ่ย ถ้าชิดกันอย่างนี้ล่ะ มันก็จะโชว์ให้ นะครับ โชว์ให้1วรรคก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่ใส่ตัวนี้ล่ะ ไม่ใส่ตัวนี้ลืม คิดว่าเราลืม error ครับ เห็นไหมครับ syntax error บรรทัดไหนครับ เนี่ยมันบอกบรรทัดไหน นี่บรรทัด print นี่แหละ บรรทัดที่7นะครับ บรรทัดที่7นี่คือเลข7นะครับ นี่คือบรรทัดนะครับ 1 2 3 4 5 6 7นี่คือบรรทัดนะครับ อยู่ข้างหน้าด้านซ้ายมือสุดเนี่ย นะครับลาย บรรทัดที่7ครับ บรรทัดที่7เราก็มาดูบรรทัดที่7ครับนี่ บรรทัดที่7ตัวนี้ผิดเพราะอะไร ต้องนั่งเช็คนั่งดู เป็นการเรียนรู้และก็สร้างความรอบคอบให้แก่ตัวเองนะครับ สร้างความรอบคอบให้แก่ตัวเอง ถามว่ารอบคอบคืออะไร ก็คือการมาเช็คมาตรวจสอบว่ามันถูกต้องหรือยังผิดพลาดอะไรตรงไหน แล้วก็ไปหาคำตอบทำให้ได้ นั่นแหละคือการสร้างความรอบคอบในเรื่องของการปริ้นการใช้งานโปรแกรมนะครับ เพื่อให้มันสมบูรณ์แบบนะครับ งั้นก็ เหมาะแก่การที่จะนำไปประยุกต์ใช้รูปแบบอื่นๆ อีกเยอะแยะมากมายนะครับ เยอะแยะมากมาย นั้นอยู่ที่ตัวเราว่าเราจะขยันหรือไม่ขยันอยู่แค่นั้นเองสำหรับ EP นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ